สวัสดีครับพวกเรา อันนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะที่ครูซูนจะมาเน้นสอน tips สอน tricks หรือความรู้ที่มันเกี่ยวข้องกับข้อสอบ IELTS มากขึ้นเนี่ยเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้พวกเราคิดว่าความรู้พวกนี้มันใช้ได้แต่กับข้อสอบ IELTS เนาะ เพราะข้อสอบ IELTS เนี่ยเขาต้องการวัดความสามารถในการใช้ภาษาของพวกเราเนี่ยที่จะใช้ในระดับที่มันสูงขึ้น เช่นในการเรียนในระดับมหาวิทยาลัยใช่ไหม หรือ บางส่วนเนี่ยก็สามารถใช้ในการทำงานได้ด้วยพวกเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงมันก็มีประโยชน์กับทุกคนเนาะ ถ้าใครได้ดูคลิปของครูซูนเนี่ยนะครับ ในประเด็นแรกที่ครูซูนอยากเน้นเนี่ยก็คือเรื่องการ paraphrase นั่นเองเนาะ ก็คือการนำข้อความต้นฉบับเนี่ยใช่ไหมมาเขียนเรียบเรียงใหม่ โดยใช้รูปแบบภาษาในแบบของเราเองเนาะ หรือที่เราต้องการใช้อะนะ เช่นต้องการ paraphrase ให้มันเป็นแบบภาษาทางการหรือภาษาพูดอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่จุดประสงค์ของเราใช่ไหม แต่สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือเราต้องคงเนื้อหาเดิมไว้นะคะพวกเรานะ ไอ้พวกเนี้ยครูซูนก็จะเจอนักเรียนชอบพลาดบ่อยมาก เช่นไปตัดบางส่วนของเขาทิ้ง โดยเฉพาะ keyword ที่มันสำคัญขาดไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมเราจะละไม่ได้หรือตัดทิ้งไม่ได้เนาะ เนื้อหามันหายไปเนี่ยไม่ได้นะ และแน่นอนเราก็ต้องไม่เพิ่มเนื้อหาอะไรเข้าไปใหม่ถูกไหมพวกเรา และเราก็ไม่ควรเพิ่มความเห็นหรือความรู้ส่วนตัวเข้าไปเนาะ อย่างเช่นเราต้องการ paraphrase ประโยคที่ว่า สุนัขเป็นสัตว์ที่มีสี่ขาอย่างเงี้ย เราก็ไม่ใช่เอามาพูดใหม่ อันนี้คุณซุนขอยกตัวอย่างเป็นภาษาไทยพวกเราเห็นภาพชัดๆก่อนเนาะ เนี่ยสุนัขเป็นสัตว์ที่มีสี่ขา แต่พวกเรามาเขียนใหม่เป็นหมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสี่ขาและหนึ่งหางอย่างเงี้ย พวกเรานึกออกไหมไอ้หนึ่งหางเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงก็จริง แต่ ต้นฉบับเขาไม่ได้มีข้อมูลในส่วนนี้เนาะ ก็อย่าแอดเข้าไปนะครับ อีกอันนึงเลยที่เห็นพวกเราหลายคนชอบทำเนี่ย คือชอบไปทำให้ประโยคมันซับซ้อนขึ้น หรืออ่านยากขึ้น หรือทำความเข้าใจได้ยากขึ้นอ่ะพวกเราเนี่ยหลายคนมีความเข้าใจผิดว่าภาษาที่ดีคือภาษาที่ดูซับซ้อนน่ะ พวกเราดูแบบโอ้โหทำไมเขาพูดได้เข้าใจยากอย่างนี้เก่งจังเลยอะไรเงี้ยนะ อันนี้มันก็เป็น ไม่รู้อ่ะ มันติดมาใครเป็นผู้ริเริ่มเนี่ยใช่ไหมว่าคนที่พูดจาดูฟังเข้าใจยากเนี่ย คือคนเก่งใช่ไหม <laughs> ไม่รู้มันมาจากไหนเนาะ คือพูดยิ่งดูซับซ้อนดูแบบโอ๊ยกูตามไม่ทันอะไรเงี้ยนะ แต่ภาษาที่ดีโดยเฉพาะที่ใช้ในการเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย หรือในการทำงานนะ หรือที่เป็นภาษากึ่งทางการอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่เราจะเน้นความเคลียร์ของข้อมูลเนาะ แล้วก็จริงๆความกระชับด้วยอีกอันหนึ่งนะ ที่เป็นสิ่งที่เราควรทำเนาะ และแน่นอนถ้าเขามี keyword ที่มันเป็นคำเฉพาะจำเพาะเนี่ยใช่ไหม เราก็ไม่ควรไปเปลี่ยนคำของเขาเนาะ อย่างเช่นเป็นศัพท์เทคนิคต่างๆเนี่ยใช่ไหมอย่างเช่นเราพูดว่าหมา bulldog เนี่ยจะต้องเป็นหมาที่ ดุใช่ไหมแล้วก็คอสั้นๆ หน้าตาเหี่ยวๆ อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วเราก็ไป paraphrase เนี่ยโดยเปลี่ยนคำว่า bulldog เป็นคำว่า dog เฉยๆ หรือเป็นคำว่า canine อย่างเงี้ยใช่ไหมพวกเรา มันก็ไม่ควรแล้วใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้เราต้องการเจาะจงไปที่keyword คำว่า bulldog จริงๆ เนาะ จริงๆ พวกนี้มันก็เป็น common sense นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญของการเรียนรู้ภาษาอังกฤษแล้วนะพวกเราเนาะ ก็คือใครที่มี common sense ดีเนี่ย ก็จะเก่งภาษาอังกฤษเร็วนะพวกเรานะ ถ้าพวกเราเป็นคนช่างสังเกตใส่ใจในสิ่งรอบตัวเนี่ยนะ หรือข้อมูลต่างๆ เนี่ย พวกเราก็น่าจะมี common sense ที่ไม่เลวเลยใช่ไหม ทีนี้ก่อนที่จะมาดูเทคนิคหรือวิธีการ paraphrase ที่ดีๆ เนี่ย เรามา ดูสิ่งที่ไม่ควรทำก่อนดีกว่า เพราะว่าบางคนคงแบบ โอ้ยคลิปอีคูซูเนี่ยมันยาวจังเลยใช่ไหมนะ ก็แบบขี้เกียจดูเราก็เข้าใจได้ เพราะฉะนั้นมาดูข้อที่ไม่ควรทำก่อนเนาะ แต่เห็นนักเรียนของเราเนี่ยที่สอน IELTS สอน writing มาเนี่ยชอบทำกันมากเลยเนี่ยนะ ก็คืออย่าทำสิ่งเหล่านี้นะ 1 ก็คือเช่นเอา synonyms เนี่ยมาแทนที่คำบางคำในประโยคเนาะใช่ไหมคือสมมุติประโยคภาษาไทยอย่างเงี้ย ฉันชอบไปโรงเรียน เราก็ไปเปลี่ยนประโยคเขาเป็น ฉันชอบไปสถาบันการศึกษาอย่างเงี้ยพวกเรานึกออกไหมพวกเราจะเห็นว่ามันไม่เหมาะกับบริบทถูกไหมแม้คำว่าโรงเรียนกับสถาบันการศึกษาเนี่ยมันก็เป็น synonym กันได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาพวกเราจะใช้ synonym เนี่ยสำคัญมาก พวกเราต้องรู้ความหมายที่แท้จริงของ synonym นั้น เพราะคำที่มัน synonymous กันเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกัน 100%นะพวกเรานะจำให้ดีเลย ไม่มีคำสองคำใดที่มันเหมือนกัน 100%เพราะฉะนั้นพวกเราต้องดูความหมายที่แท้จริงของมัน ดูบริบท และก็ดูระดับภาษาที่จะใช้ด้วยเนาะพูดง่ายว่าก็ต้องแม่นคำศัพท์คำนั้นน่ะที่เราจะเอามาแทนถูกไหมใช่ไหมถ้าไม่แม่นเนี่ยการแทนมั่วๆ การใช้ synonym มั่วๆเนี่ยอาจจะโดนตัดคะแนนแทนก็ได้ถูกไหมพวกเราแทนที่จะได้คะแนนว่าโอ้โหใช้ศัพท์หรูเข้ามาอย่างเงี้ยแต่มันใช้ผิดแบบโอ้โหชัดเจนมากอย่างเงี้ยก็โดนตัดคะแนนนั่นเองใช่ไหมทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคภาษาอังกฤษกันนะครับ จากประโยคนี้พวกเราลอง pause วิดีโอไว้แป๊บหนึ่งแล้วลองคิดว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะใช้ synonym มาแทนคำคำไหนได้บ้างเนาะ ทีนี้พวกเราลองมาดูตัวอย่างที่ไม่ควรทำใช่ไหมเนี่ยก็เปลี่ยน people เป็น humans อย่างเงี้ยเพราะว่าโอ๊ยคนเหมือนกันใช่ไหมแต่พวกเราก็คงเคยสังเกตว่าคำว่า humans เนี่ยเราแปลว่ามนุษย์ใช่ไหมคือใช้ในบริบทที่สื่อว่าอ่ะ สิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้คือมนุษย์ใช่ไหมไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่พืชอะไรเงี้ยเนาะเป็นเรื่องการแบ่งแบบกลุ่มสิ่งมีชีวิตแทนแล้วใช่ไหมไอ้ believe กับ trust เนี่ยมัน synonymous กันเลยใช่ไหมเป็น synonym กันเนี่ยนะ แต่แน่นอนตรงเนี้ย believe ตรงเนี้ยมันคือเชื่อในความหมายที่แปลว่ามีความคิดเห็นว่าถูกไหมแต่ trust ตรงเนี้ยมันคือเชื่อใจถูกไหมเพราะฉะนั้นมันไม่เข้าบริบทกันอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง synonym ที่มันโอเคบ้างเนาะเห็นไหมอย่างอันเนี้ยครูซูนก็เปลี่ยน people เป็น adults หรือ adult เนี่ยใช่ไหมซึ่งพวกเราอาจจะบอกว่า เฮ้ยคำว่า people ผู้คนกับ adult ผู้ใหญ่เนี่ย มันเป็น synonym กันได้ยังไงใช่ไหมอันนึงแปลว่าผู้คน อันนึงแปลว่าผู้ใหญ่ แต่มัน synonymous ในลักษณะที่ว่าในบริบทนี้ people ที่เราพูดถึงเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกผู้ใหญ่ถูกไหมพวกเราเนาะการที่ผู้ใหญ่เนี่ยจะไม่มีความเห็นว่าเออเด็กๆ ไม่ควรเรียนนานเท่านู้นเท่านี้อะไรเนี่ยใช่ไหมมันน่าจะกลุ่มคนพวกนี้น่าจะเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมเราก็เลยพอที่จะแทนที่ได้ด้วยคำว่า adults เพราะฉะนั้นเราสังเกตเลยว่าสิ่งที่เป็น synonyms กันในข้อสอบ IELTS เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันมากๆ point out เนาะก็คือชี้ว่า children should not be in class เนาะอันนี้ครูซูนก็ใช้จากคำว่า study เนี่ยเป็น to be in class เนาะแทนที่จะใช้คำหนึ่งคำมาแทนที่กันเนาะครูซูนก็นึกแล้วว่าการเรียนเนี่ย study เนี่ยมันก็คือหมายถึงการเรียนในห้องเรียนน่าจะหมายถึงอย่างนั้นเป็นหลักอะใช่ไหมพวกเราเนาะเด็กทั่วไปเนี่ยก็ต้องเรียนในห้องเรียนมากกว่าที่จะเรียนที่บ้านเป็น homeschooling อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นครูซูนก็เลยเปลี่ยนสำนวนเป็น to be in class อย่างเงี้ยเนาะ longer than 6 hours a day ก็เปลี่ยนเป็น each day ในแต่ละวันเนาะต่อมาในกรณีที่2เนี่ยมันก็ลิงก์มาจากกรณีที่ 1 พวกเราก็คือเรื่อง synonyms เนาะในข้อ2เนี่ยหลายคนก็ชอบทำก็คือชอบใช้ synonyms เวอร์ๆคือคิดว่าตัวไหนที่เป็นศัพท์ที่มันยากหรือเป็นศัพท์ที่ไม่ค่อยเจอ ที่เรารู้จักปุ๊บเนี่ยเราก็เอามาแทนที่ใช่ไหมโดยที่พอมาเติมเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่เป็นธรรมชาติ มันดูเวอร์วัง หรือบางทีความหมายมันก็ผิดเพี้ยนไปนะครับนะอย่างตัวอย่างนี้เนาะพวกเราก็อาจจะลอง pause แล้วลองอ่านประโยคที่ไม่ควรทำเนี่ยที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนี่ยลองอ่านดูนะครับ มีจุดที่อยากให้พวกเราได้ไปเนี่ยก็คืออย่างคำว่า people ที่เขาแปลงเป็น human beings เนี่ยใช่ไหมพวกเรา พวกเราก็จะเห็นว่า human beings เนี่ยก็คล้ายๆกับ humans ในข้อ1เนาะมันก็ย่อมไม่เหมาะกับบริบทนี้เนาะอย่างคำว่า theorize เนี่ยใช่ไหมเป็น synonym กับคำว่า belief แต่พวกเราก็จะรู้แหละว่าไอ้ theorize เนี่ยมันก็มาจากคำว่า theory ที่แปลว่าทฤษฎีใช่ไหม เป็นการแสดงความคิดเห็นที่มันเป็นแนววิชาการต้องมีการคิดวิเคราะห์มากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยเนาะอีกปัญหาหนึ่งเนี่ยก็คือพวกเราบางทีก็คือใช้สำนวนเนาะในข้อนี้ก็แถมมาให้เลยเนี่ยอย่างตรง burn the midnight oil เนี่ยนะบางทีเนี่ยเราได้ไปเรียนสุภาษิตคำพังเพยโวหารอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมที่มันสวยงามของภาษานั้นๆเนี่ยใช่ไหมแต่เราลืมนึกไปว่าไอ้โวหารพวกนี้ใช่ไหมมันก็เหมือนในภาษาไทยเนี่ยเราก็จะใช้มันเช่นในพวกวรรณกรรม หรือในบทประพันธ์ที่เราต้องเน้นความงามทางภาษาเป็นหลักอะใช่ไหมไอ้ to burn the midnight oil เนี่ยนะมันก็มาจากสมัยก่อนใช่ไหมเราต้องใช้ตะเกียงน้ำมันใช่ไหมจุดไฟเนี่ยสำหรับยามที่เราต้องการทำงานอ่านหนังสือหรือทำอะไรก็ตามดึกๆเนี่ยใช่ไหมตอนที่ยังไม่มีไฟฟ้าเนี่ยเนาะมันก็มาจากสำนวนอย่างนั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเรียนในห้องเรียนใช่ไหมพวกเรา ในข้อ 3 เนื่องจากหลายคนเนี่ยทิ้ง grammar เนาะหรือมีการสอนกันผิดๆด้วยซ้ำอะว่าให้ทิ้ง grammar อย่างเงี้ยไม่รู้เริ่มมาจากไหนเนาะอาจจะเริ่มมาจากที่ว่า ครูบางท่านเนี่ยเห็นว่าคนไทยเราเนี่ยกังวลเรื่อง grammar มากเกินไปอะไรเงี้ยจนใช้ภาษาไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะแต่พวกเราในระดับภาษาเขียนเนี่ยยังไงก็ทิ้ง grammar ไม่ได้เด็ดขาดเนาะหรือจริงๆทั้งภาษาพูดทั้งทุก skill นั่นแหละใช่ไหมเว้นแต่ว่าอย่างกรณีเช่นถ้าพวกเราจะไปทำงานต่างประเทศแค่แบบเดือนหนึ่งทำงานกับเพื่อนต่างชาติ 1 คนในออฟฟิศอะไรเงี้ยแล้วที่เหลือคนไทยหมดเลยอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะอาจจะจริงที่พวกเราเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่อง grammar มากเกินไปใช่ไหมแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยใช่ไหมเราทิ้ง grammar ไม่ได้เด็ดขาดเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราจะ paraphrase ประโยคเนี่ย ก็สำคัญมากเลยที่เราจะต้อง เอาความรู้ grammar มาเปลี่ยนรูปประโยคไปด้วยเนาะก็ลองดูดังตัวอย่างนี้เนาะอันแรกเนี่ยก็เป็นต้นฉบับ อันที่สองเนี่ยเราเปลี่ยนแค่ไอ้ตัว synonym ใช่ไหมซึ่งมันก็โอเคใช่ไหมแต่ยังไม่ได้แสดงความสามารถในด้าน grammar เลยใช่ไหมนะ คือครูซูนี่เกลียดตัวเองมากเลยเวลาพูดคำว่า grammar เนี่ยนะ เพราะว่าคนไทยเราก็จะติดคำว่า grammar ใช่ไหมเราเองก็ติดนะ เวลาเราพูดภาษาไทยเนี่ย บางทีเราก็ออกเสียงคำภาษาอังกฤษเป็นแบบไทยๆเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันไม่เข้ากันอะใช่ไหมแบบเธอต้องใส่ใจเรื่อง grammar อย่างเงี้ยนะ ตลกตัวเองเหมือนกันนะ ถัดไปเนาะ คือบางอย่างก็ต้องทำเพื่อความถูกต้องใช่ไหมว่าเราเป็นครูภาษาอังกฤษเนี่ย แต่อันที่เรายกนิ้วโป้งให้เนี่ยก็คืออันสุดท้ายเนี่ยใช่ไหม some adults point out that แล้วก็ข้างหลังท่อนนี้เรามีการเปลี่ยน structure ใช่ไหมก็คือเรากลับส่วนข้างหลังของประโยคเนี่ยมาไว้ข้างหน้าใช่ไหมข้างหน้าแทนแล้วจริงๆ คือข้างหลังของ clause เนาะ clause ก็คืออนุประโยค ประโยคย่อยในประโยคใหญ่เนี่ยนะครับ เนี่ยไอท่อน to be in class longer than 6 hours each day เนี่ยใช่ไหมเราก็ย้ายมาไว้ข้างหน้าแล้วนะ มาเป็นประธานของ clause เนาะเห็นไหม being in class longer than 6 hours each day ท่อนเนี้ยเป็นประธานแล้วนะ ถ้ามองคร่าวๆเนี่ยทั้งก้อนเนี้ยก็เสมือนเป็นประธานหนึ่งตัวเนาะ แต่จริงๆ ประธานที่แท้จริงของ clause ก็คือ being ใช่ไหมจาก verb be เฉยๆ ใช่ไหมครูซูนเปลี่ยนมาเป็น being ปุ๊บเนี่ยมันก็คือ gerund ใช่ไหมหรือเป็นคำนามชนิดหนึ่งนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นพอเป็นคำนามก็เป็นประธานของประโยค หรือตรงนี้จริงๆ คือเป็นประธานของ clause ของอนุประโยคได้ใช่ไหมนะครูซูนก็เปลี่ยนจาก should not be in class longer than dot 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 ใช่ไหมกลายเป็น might be bad for children แทนเนาะก็คือเรามีการเปลี่ยนคำพูดนิดหน่อย แต่ยังสื่อถึงสิ่งเดิมเนาะไม่ควรอยู่ในคลาสนานเกินกว่า 6 ชั่วโมง กับการอยู่ในคลาสเกิน 6 ชั่วโมงอาจจะไม่ดีสำหรับเด็กก็ได้ อย่างเงี้ยเห็นไหมคือมีการเปลี่ยนคำพูดนิดหน่อย แต่ในภาพรวมเนี่ยมันยังสื่อไปในทางเดียวกันก็คือว่าการอยู่ในห้องเรียนเกิน 6 ชั่วโมงเนี่ยมันไม่น่าจะดีหรือมันอาจจะส่งผลเสียต่อเด็กอะใช่ไหมนะทีนี้เรามาดูเทคนิคในการ paraphrase บ้างเนาะแน่นอนเราจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่ค่อยแม่น grammar เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยพวกเราก็อาจจะลอง Google หาคำตอบเองเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมี AI เนี่ยพวกเราก็ต้องระวังคำตอบที่ AI หามาให้เนาะเพราะมันไม่ได้ถูกเสมอไปเนาะแล้วก็บางเว็บไซต์ด้วยซ้ำเนี่ยใช่ไหมก็ใช้ AI เขียนบทความหรือเอาข้อมูลมาจากที่ AI มันตอบให้อะซึ่งบางครั้งมันจะผิดนะพวกเรานะ อันนี้พวกเราก็ต้องระวังไว้นิดนึง อาจจะต้องเลือกหาเว็บไซต์ใช่ไหมที่มันน่าเชื่อถือหน่อยใช่ป่ะเออนะเป็นของ Cambridge เป็นของเว็บไซต์ที่มีมานานตั้งแต่ก่อนมี AI อย่างเงี้ยก็จะน่าเชื่อถือหน่อยเนาะเทคนิคที่ 1 ในการ paraphrase เนี่ยนะก็คือใช้ synonyms ที่เหมาะสมกับบริบทและระดับภาษาใช่ไหมต้นฉบับเนี้ยสั้นๆเนี้ยลอง pause ไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วลองคิดดูว่าเราจะเปลี่ยนคำตรงไหนได้บ้างเนาะแล้วก็อย่าลืมเช็คบริบทและระดับภาษาด้วยเนี่ยถ้าพวกเราทำเสร็จแล้วก็ลองดูตัวอย่างที่ครูซูนทำให้ดูเนี่ยเนาะเนี่ยจาก people ที่แปลว่าผู้คนเราก็เปลี่ยนเป็น everyone ใช่ไหมทุกคนไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมผู้คนกับทุกๆคนเนี่ยใช่ไหมแต่ในบริบทเนี้ยมันล้วนสื่อถึงผู้คนทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้เนี่ยในต้นฉบับเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น in this neighborhood ใช่ไหมแต่จริงๆมันก็ขึ้นกับบริบทเนาะถ้า area ตรงเนี้ยมันหมายถึง บริเวณที่ใหญ่หน่อยเนี่ย เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็น region ก็ได้ใช่ไหมข้อ B เนาะก็เปลี่ยนประเภทคำ แน่นอนใครจะทำข้อนี้ได้ต้องแม่นเรื่องประเภทคำ พวกเราลองดูไอ้ต้นฉบับเมื่อกี้อีกทีหนึ่งเนี่ย people in this area should recycle more เนี่ยนะครับ ลองดูซิว่าเราจะเปลี่ยนประเภทคำคำไหนได้บ้างเนาะ เปลี่ยนประเภทคำให้ verb เป็น noun ให้ adjective เป็น adverb อะไรอย่างเงี้ยนะ ลองดูซิว่าจากประโยคนี้เราเปลี่ยนยังไงได้บ้าง อ่ะ pause ดูนะครับ ใครทำเสร็จแล้วก็ลองดูตัวอย่างนี้เป็นต้นเนาะครูซูเนี่ยก็เปลี่ยน recycle ที่เป็น verb เนี่ยมาเป็นคำนาม recycling คือไอ้ gerund ของเราอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ใช้สำนวนเนี่ยใช่ไหม do more recycling นะครับ ข้อ C ก็คือเปลี่ยนไอ้ตัว active passive voice เนี่ยใช่ไหมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยนะ แต่เราต้องมีความรู้ว่าสมมุติเราจะเปลี่ยน active เป็น passive เนี่ยใช่ไหมมันไม่ใช่เปลี่ยนได้ทุกประโยค ถูกไหมพวกเราสำคัญเลยก็คือในประโยคต้นฉบับที่เป็น active voice เนี่ย verb มันจะต้องเป็น transitive verb ใช่ไหม transitive verb ก็คือ verb ที่ต้องมีกรรมตามหลังมาทันทีเนาะ อย่างตรงคำว่า recycle เนี่ย recycle ปุ๊บมันเป็นได้ทั้ง transitive และ intransitive แน่นอน intransitive verb ก็คือ verb ที่ห้ามมีกรรมตามหลังมาทันทีอ่ะพวกเราดูตัวอย่างอย่างคำว่า listen หน่อยนะอ่ะเรากระโดดมาเรื่อง transitive intransitive verb นิดนึง I listen to music every day เนี่ย ฉันฟังเพลงทุกวันเห็นไหมอันเนี้ยพวกเรา listen ตัวเนี้ยถ้าเราแปลไทยเนี่ยมันเหมือนมีกรรมเนาะฉันฟังเพลง เพลงเป็นสิ่งที่ถูกฟังใช่ไหมแต่ในภาษาอังกฤษเนี่ย listen เป็น intransitive verb คือ verb ที่ห้ามมีกรรมตามหลังมาทันทีเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพอมันห้ามมีกรรมตามหลังมาทันทีเนี่ย มันเลยมี to2 มาคั่น to2 คั่นตรงนี้ก็คือ preposition นะครับ มันจะต้องมี preposition มาคั่นตรงนี้ และไอ้ก้อน to music every day ตรงนี้เนี่ย จริงๆ มันคือส่วนขยายของประโยคเนาะ มันไม่ใช่กรรมนะ ไอ้ตรง to music เนี่ยไม่ใช่กรรม ไม่ใช่ผู้ถูกกระทำ เป็นแค่มาขยายให้รู้ว่าเราเนี่ยฟังอะไร อ๋อ สิ่งที่เราฟังเนี่ยขยายความก็คือฟังเพลงนะครับ และแน่นอนเราก็สามารถใช้คำว่า listen เนี่ยโดยไม่มีกรรมได้เห็นไหม you never listen เราก็กลับมาที่ประโยคของเราเนาะ ไอ้ต้นฉบับเนี่ย we usually recycle these bottles พวกเราลอง pause ไว้สักครู่แล้วลองเปลี่ยนประโยคนี้เป็นรูป passive voice ดูซิไหนใครยังจำได้ไหมรูป passive voice เนี่ย ไอ้ keyword คำว่า passive voice เนี่ย ก็ต้องเห็น verb to be บวก verb ช่อง 3 ใช่ไหมเจ้า past participle เนี่ยนะ verb to be บวก verb ช่อง 3 ส่วน verb to be เนี่ยก็ต้องไปผันรูปตาม tense ใช่ไหมบวกลบตามประธานใช่ไหมต้องบางทีก็ต้องผันตามประธานด้วยอย่างเช่นใน present simple อย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมพวกเราลอง pause แล้วลองกลับประโยคนี้จาก active voice เป็น passive ดูนะครับ ถ้าพวกเราไม่ได้ไปพลิกแพลงอะไรมันมากเนี่ย ก็น่าจะได้ประโยคนี้เนาะ These bottles are usually recycled ข้อ D dog เนาะสลับส่วนต่างๆในประโยค อย่างในตัวอย่างนี้เนี่ย ครูซูนก็ไม่ได้แค่สลับคำว่า recycle มาไว้ข้างหน้าใช่ไหมครูซูนก็มีการเปลี่ยน grammar ของประโยคมันด้วยอะใช่ไหมนะใช้ structure ไอ้พวก there is there are there was there were there should be อย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือ there บวก verb to be เนี่ยเนาะ there should be more recycling in this area เห็นไหมมีการเปลี่ยน recycle เป็น recycling เป็นคำนามด้วยใช่ไหมเป็น gerund อีกแล้วนะข้อ E ก็คือมีการสรุปหรือย่อบางส่วนเนาะทีนี้พวกเราลองมาดูต้นฉบับประโยคนี้นะครับเนี่ย People usually associate happiness with money, but money is never the only factor that determines your happiness. ผู้คนเนี่ยก็มักจะเชื่อมโยงความสุขเข้ากับเงินใช่ไหมแปลง่ายๆก็คือคนเราเนี่ยมักจะบอกว่าจะมีความสุขได้ก็ต้องมีเงินอะใช่ไหม But money is never the only factor that determines your happiness ใช่ไหมแต่เงินเนี่ยไม่เคยเป็นเพียงปัจจัยหลักปัจจัยเดียวเนี่ยใช่ไหมที่จะมากำหนดว่าเราจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขใช่ไหมพูดง่ายๆก็คือมันมีปัจจัยอื่นด้วยนั่นเองเห็นไหมพวกเราก็ลอง pause ไว้แล้วลองคิดดูสิครับว่าเราจะสรุปประโยคนี้ให้มันสั้นๆ หรือใช้ภาษาของตัวเองได้ยังไงบ้างถ้าเสร็จแล้วก็มาดูตัวอย่างเนาะเนี่ยครูซูนก็ย่อเป็น Money doesn't solely determine your happiness like how many people believe นะเงินไม่ได้เป็นตัวตัดสินความสุขเพียงอย่างเดียว ไอ้ตรงท่อน like how many people believe เนี่ยครูซูนก็สรุปมาจากไอ้ clause ต้นฉบับไอ้ส่วนหน้าใช่ไหมข้อ F เนาะก็คือแทนที่จะสรุปความก็เป็นขยายความพวกเราลองดูต้นฉบับนี้เนาะมีตรงไหนได้บ้าง ที่พวกเราสามารถขยายความได้บ้างอะจากตัวอย่างของครูซูนเนี่ยครูซูนก็ขยายความมันเป็น We usually send these bottles to recycling facilities ใช่ไหมเรามักจะส่งขวดเหล่านี้ไปที่โรงงาน recycle เนี่ยเห็นไหมแทนที่ครูซูนจะใช้แค่คำคำเดียวว่า recycle ใช่ไหมครูซูนก็ใช้เป็น send something to recycling facilities เห็นไหมข้อ G ก็มาดูเรื่องการลดรูป clause หรืออนุประโยคเนี่ยใช่ไหมอนุประโยคก็คือเมื่อเห็น subject บวก verb เมื่อไรเนี่ยเมื่อนั้นก็เรียกได้ว่ามันเป็น clause เสมอใช่ไหมทีนี้ clause อะไรบ้างที่เราลดรูปได้เนี่ยก็คือมี adverb clause กับ adjective clause หรือ relative clause นั่นเองเนาะไอ้ adverb clause เนี่ยพวกเราลองดูตัวอย่างนี้ลองอ่านตัวอย่างนี้ลองทำความเข้าใจด้วยตัวเองก่อนนะครับลอง pause ไว้เนาะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องรู้จักว่า adverb clause คืออะไรก่อน ก็ไม่มีอะไรเลย ก็คือไอ้พวกก้อนที่ขึ้นต้นด้วยคำเชื่อมอย่างในต้นฉบับตรงนี้คือตรงคำว่า after เนี่ยเนาะ ก็คือพวกคำเชื่อมในประโยคแบบนี้พวกเราพวก because if when while although after before พวกนี้นะ ที่มันมาอยู่กลางประโยคแบบนี้พวกเรานะ หรือบางทีเราก็สามารถย้ายก้อนไอ้ after he graduated from medical school เนี่ย บางทีเราก็สามารถย้ายไปข้างหน้าได้ใช่ไหม อันนี้ก็คือไอ้เรื่องพวกคำเชื่อมกลุ่ม subordinating conjunction เนาะ ถ้าใครยังไม่แม่นเรื่องนี้เนี่ย ก็ลอง Google เพิ่มเติมไปก่อนเนาะ ถ้าในอนาคตมีเวลาครูซูนก็จะมาสอนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ในการลดรูป adverb clause เนี่ย หลักการก็คือ 1 เราต้องเช็คว่าประธานของทั้ง main clause ก็คือก้อนข้างหน้า after ในประโยคนี้กับข้างหลัง after เนี่ย ประธานมันจะต้องเป็นคนเดียวกันใช่ไหมพอประธานมันซ้ำปุ๊บ เราก็ตัดทิ้ง 1 ตัว แน่นอนเราไม่ไปตัดประธานใน main clause ใช่ไหม เราก็ต้องตัดประธานใน adverb clause หรือจริงๆ มันก็คือเป็น clause ส่วนเสริมอะนะ ก็คือ subordinate clause เนี่ยนะครับนะ ตัด he ทิ้งไปใช่ไหม แล้วก็เช็คตรง verb ถ้ามี verb to be ตัด verb to be ทิ้ง แต่ถ้าไม่มี verb to be แบบนี้เนี่ย เราก็เปลี่ยน verb ตัวนั้นเป็น verb ing ใช่ไหมเปลี่ยน verb ตัวแรกเนี่ยเป็น verb ing ซะ จาก after he graduated เนี่ย มันก็เปลี่ยนเป็น after graduating ถัดไปคือการลดรูป relative clause เนาะพวกเราลองอ่านประโยคตัวอย่าง แล้วก็ตัวอย่างการลดรูปตรงนี้เนี่ยนะครับ ลองทำความเข้าใจเองดูซิ การลดรูป relative clause เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับการลดรูป adverb clause แหละนะ แต่คราวนี้เนี่ย อันดับแรกเราต้องเช็คว่า relative pronoun เนี่ย มันเป็นประธานของ relative clause เนาะ ก็คือไอ้ก้อน who wanted to be a millionaire เนี่ยนะครับ ไอ้ก้อนนี้แหละคือ relative clause ใช่ไหม แล้วเราก็เห็นว่า who หรือ relative pronoun ตัวนี้เป็นประธานของ clause ใช่ไหม เป็นประธานของ relative clause เราก็ตัด who ตัวนี้ทิ้งได้ แล้วตรงการเปลี่ยนรูป verb เนี่ย มันจะใช้หลักการคล้ายๆเมื่อกี้ก็คือ ถ้ามี verb to be เป็น verb ตัวแรกเนี่ยใช่ไหม ก็ตัด verb to be ทิ้ง แล้วก็จบใช่ไหม แต่ถ้าไม่มี verb to be ก็ให้เปลี่ยน verb เป็น verb ing เห็นไหม ก็จะเห็นจาก who wanted เปลี่ยนเป็น wanting เนาะ my ex wanting to be a millionaire แฟนเก่าของฉันเนี่ย ที่อยากเป็นคนรวย มีเงินเป็นล้านๆเนี่ยใช่ไหม เป็นเศรษฐีเนี่ย invested all her savings in a pyramid scheme ใช่ไหม ก็ลงเงินที่เป็นเงินออมใช่ไหม savings เงินออมทั้งหมดของหล่อนเนี่ยนะ ลงไปใน pyramid scheme pyramid scheme ก็คือไอ้ Ponzi scheme เนี่ย ก็คือพวกแชร์ลูกโซ่ใช่ไหมพวกเราเนาะข้อ H แน่นอนก็คือสำคัญเลยในหนึ่งประโยคเนี่ย เราก็ควรใช้เทคนิคต่างๆ ผสมผสานกันเนาะ อย่างบางตัวอย่างที่ครูซูนได้แสดงพวกเราดูไปแล้วเนาะทีนี้มาจบกันด้วยแบบฝึกหัดพวกเราลอง Paraphrase เจ้าประโยคนี้ดูนะครับเนี่ย It actually requires a lot of mental strength in order to be a kind and caring person จริงๆ เนี่ยมันต้องใช้ความแข็งแกร่งทางจิตใจมากเลยใช่ไหมในการที่เราจะเป็นคนที่ kind เนี่ย kind คนไทยเราชอบแปลว่าใจดีใช่ไหมแต่จริงๆ มันน่าจะใกล้เคียงคำว่าที่มีจิตใจดีมากกว่าเนาะรวมหลาย ๆ อย่างอะใช่ไหมที่เป็นคนใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นอะไรเงี้ยรู้จักแบ่งปัน ไม่ดุด่าว่ากล่าวคนอื่นโดยไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนคำว่า caring เนี่ยก็ต้องรู้จักเนาะก็คือที่ใส่ใจคือที่แคร์ผู้อื่นนะรู้จักแคร์ผู้อื่นนะครับพวกเราก็ลองทำด้วยตัวเองดูเนาะใช้เทคนิคต่างๆ ผสมผสานกัน แล้วก็ลองเขียนคำตอบไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ถ้าครูซูนมีโอกาสเนี่ยก็จะมาตรวจให้เนาะโดยเฉพาะในช่วงต้นๆที่โพสต์คลิปไปเนี่ย พวกเราก็ลองเขียนคำตอบเอาไว้ได้นะครับ